การทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์จะเป็นไปได้จริงไหม มีอะไรที่หัวหน้าองค์กรและหัวหน้าทีมจะต้องเรียนรู้กับเรื่องนี้อีกบ้าง มาหาคำตอบในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ บริษัท Microsoft ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ได้ริเริ่มโปรเจกต์นะคะ ทดลองให้พนักงานเนี่ยสามารถปรับรูปแบบการทำงาน ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้นะคะ และผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็คือพวกเขามีความสุขกับการทำงานมากขึ้น แล้วก็มี productivity ในการทำงานเนี่ยสูงมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของโปรเจกต์นี้เลยนะคะ ก็คือ Microsoft เนี่ยได้ลดเวลาการทำงานลงค่ะ เหลือเพียง สี่ วันต่อสัปดาห์เท่านั้นเองผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ ก็คือพนักงานเนี่ยมีอัตราการลาป่วยลดลงค่ะ แล้วพนักงานเองก็รู้สึกมีความสุขกับการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษ เบลเยียม ไอซ์แลนด์ นิวซีแลนด์ แล้วก็สเปนเองเนี่ยก็เริ่มการทำงานแบบ สี่ วันต่อสัปดาห์ไปแล้วนะคะ และตอนนี้ก็มีการขยายมาทางฝั่งเอเชียรวมถึงที่ประเทศไทยแล้วด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยคนทำงานก็ยังมีความกังวลนะคะ ว่าตัวงานจะโหลดมากขึ้นไหม เพราะแต่ก่อนเราทำงาน ห้า วันเนาะ พอตอนนี้เหลือ สี่ วัน หัวหน้าจะมีวิธีการจัดการกับกระบวนการทำงานหลังจากนี้ยังไง จะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นอีกบ้างก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์นี้นะคะ เดี๋ยวต้นจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการลดชั่วโมงการทำงานเนี่ยไม่ได้สำคัญไปกว่าการลดปริมาณงานนั่นเองค่ะ มีกรณีศึกษาจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ที่ได้มีการปรับใช้การทำงานให้เหลือ สี่ วันต่อสัปดาห์ แล้วเขาก็พบว่าความคาดหวังที่องค์กรมีต่อพนักงานเนี่ยกลับเพิ่มมากขึ้นค่ะ กลายเป็นว่าตัวพนักงานนะคะ จะต้องได้รับความคาดหวังที่ว่าจะต้องได้งานในปริมาณเท่าเดิมนะคะ แม้ว่าชั่วโมงการทำงานจะลดลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นคนที่เป็นหัวหน้าทีมหรือว่าหัวหน้าองค์กรเองนะคะ จะต้องมีการปรับสัดส่วนตรงนี้นะคะ หรือว่าลดการทำงาน หรือว่าลดปริมาณงานลงค่ะ เพื่อให้สอดคล้องแล้วก็ balance กับเวลาที่มีอยู่นั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ พอลดชั่วโมงการทำงานแล้วเนี่ย คนเป็นหัวหน้าไม่ควรไปเพิ่มความกดดันให้กับพนักงานอีกค่ะ จากการทดลองนะคะ ในช่วงแรกๆที่มีการปรับจากการทำงานมาเป็น สี่ วันต่อสัปดาห์เนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าแล้วก็พนักงานเองเนี่ยก็อาจจะยังหาตรงกลางไม่เจอนะคะ ว่าจะต้องทำงานกันยังไงในรูปแบบไหนบ้างดังนั้นคนเป็นหัวหน้านะคะ ก็ไม่ควรไปสร้างแรงกดดัน หรือความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นกับพนักงานนะคะ เพราะว่าพวกเขาเองก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัวเช่นเดียวกันค่ะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คืออยากให้มองเรื่องนี้เป็นเกมระยะยาวค่ะ ให้โฟกัสที่ความสุขของพนักงานเป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มีเจตนาที่ชัดเจนกับทั้งคนทำงานแล้วก็องค์กรใช่ไหมคะ แต่อย่างที่ต้นได้เล่าไปแล้วเนาะว่าเรื่องนี้ก็มีข้ออันตราย หรือว่าจุดที่เราจะต้องคำนึงถึงเนี่ยค่อนข้างหลายจุดเลย โดยผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำนะคะว่าให้เราเนี่ยมองภาพรวมของการทำงานเป็นสำคัญ แล้วก็โฟกัสไปที่ well-being หรือว่าความสุขของพนักงานนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คำตอบหรือว่าสิ่งที่ match ที่สุดในทุกๆองค์กร หัวหน้าทีมหรือว่าหัวหน้าองค์กรเองนะคะ ก็อาจจะต้องมาพิจารณาอีกทีนึง ว่าจะทำยังไงให้คนทำงานเนี่ยยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับยังสามารถมีความสุขกับการทำงานไปได้ด้วยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อควรระวังค่ะ ที่ต้นอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังถึงการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ ก็ลองไปพิจารณาแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้กันดูนะคะ แล้วก็ค่อยมาพิจารณา แล้วก็วางแผนกันต่ออีกทีว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกการทำงานหลังจากนี้ยังไงกันบ้างค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆในรายการ What's Trending ค่ะ ฝากทุกคนนะคะติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trends ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ